เนี่ยระหว่างขับรถกลับบ้านเมื่อกี้ ยังแบบโอ๊ย เฮ้ยเสียดายว่ะ ลูกเดียวเอง
เมาฉ่ำยำบันเทิง ศึกการคัดเลือกฟุตบอลโลกจบ แต่จู่ๆก็มีเรื่องให้หนุ่มนิกกี้ ณฉัตรเก็บความรู้สึกเสียใจไม่ไหวต้องร้องไห้ออกมา เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังในคลิปนี้กันเลยค่ะ เรียกว่าทำเอาคนไทยทั้งประเทศและแฟนตัวยงอย่างหนุ่มอารมณ์ดี นิกกี้ ณฉัตรนั่งไม่ติด ใจจดใจจ่อกับนัดสำคัญการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2567 ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานหัวหมากทีเดียวค่ะ โดยครั้งนี้ทีมชาติไทยเอาชนะสิงคโปร์ 3-1 ไปได้ แต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อการผ่านเข้ารอบต่อไป หลัง Head to Head เป็นรองทีมชาติจีน ทำให้ต้องหยุดเส้นทางฟุตบอลโลกไว้เพียงรอบ 2 เท่านั้น โดยหลังจบเกมเจ้าตัวถึงกับเก็บความรู้สึกเสียใจไว้ไม่ไหวอีกต่อไป ออกมาเปิดใจร้องไห้ผ่านช่อง TikTok นิกกี้ ณฉัตรทันที พร้อมกับระบายความรู้สึกที่เก็บเอาไว้ในใจ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
มาอัดคลิปนะครับ บอกตามตรงเลยผมยังรู้สึกแบบ แม่งเอ้ย ลูกเดียวเอง อีกแค่ลูกเดียวเอง ยังแบบเนี่ยระหว่างขับรถกลับบ้านเมื่อกี้ ยังแบบโอ๊ย เฮ้ยเสียดายว่ะ ลูกเดียวเอง แต่คิดดูนะว่าเราแบบ เสียดายขนาดเนี้ย เราเซ็งขนาดเนี้ย นักบอลที่เขาลงไปเล่นน่ะเขาจะ เสียดายมากกว่าเรากี่เท่า เขาจะเสียใจมากกว่าเรากี่เท่า นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เป็นกำลังใจกันต่อไปนะครับ สำหรับ แฟนบอลช้างศึกนะครับทีมชาติไทยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับรออีก4 ปี รอมาทั้งชีวิตแล้วผมรอมาถึงอายุ34แล้วอะ ก็ยังรอได้สบาย เดี๋ยวตอนกู37กูก็มาเชียร์ใหม่37 38กูก็มาเชียร์ใหม่ ไม่เข้าอายุ42กูก็มาเชียร์ใหม่42ไม่เข้า46กูก็มาเชียร์ใหม่46ไม่เข้าถ้ากูไม่ตาย50กูก็มาเชียร์ใหม่ เหมือนเดิม แล้วไอ้จังหวะ สุดท้ายอะ ที่เขายิงไม่เข้าอะก็อย่าไปว่าเขา จริง เครียดเชื่อผมเถอะ กดดันจังหวะนั้นน่ะ กดดัน เขาทำดีแล้วเขาโหม่งเข้าลูกแล้ว นะครับ เป็นกำลังใจนะครับให้กับ นักฟุตบอลทุกคนนะครับแล้วก็ผมก็บอกเลยว่า วันนี้เป็นนัดที่ผมไปเชียร์ ช้างศึกแล้วก็รู้สึกแบบมันจริง ผมมันจริง ครึ่งแรกอ่ะ 1-0 ยังไม่มันเท่าไหร่ ครึ่งหลังอ่ะพอโดนยิง 1-1 อ่ะช็อตเลย ช็อตไปพักนึงอ่ะ จน 2-1 อ่ะ 3-1 อ่ะโอ้โหมันมาก ความรู้สึกคือแบบ ใครก็ไม่รู้อ่ะอยู่ตรงนั้นอ่ะ รอบๆอ่ะไม่รู้จักกันอ่ะแต่กอดกันหมดอ่ะ จับมือกันหมดอ่ะทุกคนมีความสุขมากนะครับก็ ขอบคุณช้างศึกนะครับ นักฟุตบอลทุกคนนะครับที่ มอบความสุขให้กับประเทศไทยนะครับ ไม่เป็นไร เสียดายแต่ไม่เสียใจ สู้กันต่อไปเว้ย พวกเรา สักครั้งหนึ่งในชาติเนี้ย ต้องเห็น ต้องไปฟุตบอลโลกให้ได้สักครั้งในชีวิต อ่ะโอเค ฝันดีเลิกเพ้อ
แต่ท่ามกลางน้ำตาท่วมทั้งสนามในครั้งนี้ก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่ามีคนตาดี เห็นหนุ่มนิกกี้ควงแขนหวานใจน้องเปียโนนิชาพัฒน์เชียร์บอลไทยทัพช้างศึกอีกด้วย แถมยังเป็นการควงที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะว่าสายตาแฟนบอลกว่า 50,000 คู่ในสนามต่างอิจฉาตาร้อน ซึ่งก่อนหน้านี้นิกกี้ไม่เคยพาน้องเปียโนออกสื่อแบบเห็นกันจะๆแบบนี้มาก่อนด้วยค่ะ ฮันแน่ ถึงแม้ว่าหนุ่มนิกกี้จะยังไม่ lucky in game แต่ว่า lucky in love นะคะ และแอดก็เชื่อว่าสักวันทีมชาติไทยของเราต้องไปถึงฟุตบอลโลกแน่นอนค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ